ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมกายพลินครับ พบกันอีกเช่นเคยครับทุกวันและก็เวลาเดียวกันนี้ทางช่อง INTV แล้วก็ ที วี ดี นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เส้นทางความสำเร็จยังอีกยาวไกล คือคนเขาเรียกว่าคนที่ทำงานเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทำงานเป็นลูกจ้างทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านค้า สารพัดร้านค้าแหละ หรือผลิตของเขาเรียกว่าผลิตของขายอย่างโอทงโอท็อปพวกนี้ คือคนส่วนใหญ่สรุปเอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะเวลา จะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ เป้าหมายมีอยู่อย่างเดียวกันหมดก็คืออยากประสบความสำเร็จก็คืออยากรวย อันเดียวกันเลย ต้องการให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ให้ครอบครัวมีรายได้อยากมีหน้ามีตาในสังคม อยากมีรถ หรูๆขับอยากมีบ้านใหญ่โตมโหฬารตามสมควรเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ตรงนี้ แต่ทำไมอ่ะ ทำไมเวลาทำแล้วทำไมมันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง สังเกตเลยสังเกตตัวเราเป็นหลักนะ บางทีเราอะไรทำอะไรแล้วแต่ปุ๊บ มันไม่ได้ดังใจเลย อยากจะได้แบบนี้ ทำไมมันไม่ได้นะ แต่ทำไมคนนั้นนะมันทำแบบ ฉาบฉวยเอ๊ะทำไมมันได้อะ เห็นไหม เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่วิถีชีวิต หรือว่าเรายังไม่มีความรู้ความสามารถหรือว่าเรายังขี้เกียจสลังยาวก็พยายามค้นหาคำตอบ บางคนก็ไม่ได้ค้นเลย พอเจออุปสรรคเจอปัญหา น้อยเนื้อต่ำใจบอกไม่เอาดีกว่าเหนื่อยทำแล้วเบื่อเซ็งทำไงก็สู้คนนั้นไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จ เหนื่อยแทบตายแต่ไม่มีรายได้เลยสู้คนนั้นแบบ ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่กลับมีรายได้เยอะอ่ะเห็นไหมมันจะเกิดข้อเปรียบเทียบแล้ว คนเนี่ยนะบางทีเราไปมองแค่ปลายเหตุ บางทีคนที่เรามองมันว่าประสบความสำเร็จหรือว่าทำงานนิดๆหน่อยๆแล้วมีรายได้เยอะกว่าเราอะ หารู้ไหมว่า เขาทำเขาเรียกว่าเขาเหนื่อยมาก่อนเราแล้ว เราลืมคิดไปไงว่า ว่าไอ้คนคนนี้ กว่าจะมีรายได้ถึงวันนี้ได้กว่าจะสร้างความสำเร็จได้นะเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนี่กำลังเรากำลังพูดถึงคนส่วนใหญ่นะไม่ได้พูดถึงคนที่รวยอยู่แล้วพูดถึงคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราเนี่ยพื้นพื้นเพื่อนบ้านอย่างพวกเราเนี่ย ใช่ไหมฉะนั้นเขาเลือดตาแทบกระเด็นต่อสู้มาโอ้โหทุกมิติผ่านปัญหามาทุกรูปแบบ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้อะ ผ่านคมหอกคมดาบ ผ่านความล้มเหลวมาสารพัดอย่างเลย เห็นไหม ฉะนั้นเราเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้ผ่านวิถีชีวิตแบบนั้นมาแล้วเราจะถามหาความสำเร็จมันจะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้หรอก ถึงคุณได้มานะก็รักษาไม่อยู่ ผมเคยทดลองหรือเคยพิสูจน์มาหลายครั้งแล้ว บางสิ่งบางอย่างเวลาเราทำงานนะคือได้มาฟุกง่ายเหลือเกิน แต่รักษามันไม่ได้หรอก เพราะเราไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะไปรักษาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมเพราะเราไม่เคยเขาเรียกว่าเรายังไม่ผ่านการแก้ปัญหาอันยิ่งใหญ่ด้วยตัวเราเอง ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จมาเราอาจจะเขาเรียกว่าพึ่งพาคนอื่น คอยเติมเต็มให้ คอยเขาเรียกว่าคอยดันป๋าดันเจดันคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้แก้ปัญหาด้วยตัวเราเองไง พอเราเจอปัญหาเข้าหน่อยนะเอาแล้วคราวนี้ ฟูมฟายฟูมฟัก ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเซ็งท่องเขาเรียกว่าท่องอยู่แบบนี้แหละ ถ้าเกิดการทำงานหรือการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดย่อมขนาดใหญ่ก็แล้วแต่นะ ถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้นำหรือแกนนำหรือเป็นหัวหน้าคนเนี่ยนะมีคำว่าท้อถอยเบื่อเซ็งไม่อยากทำความล้มเหลวมาเยือนเลย เพราะความล้มเหลวนี่สำคัญที่สุด มันจะมาเยือนคนที่เขาเรียกว่า คนที่จิตใจไม่แข็งแกร่ง พอมาแล้วคราวนี้ผมพูดหลายครั้งนะเวลาเวลาความล้มเหลวหรือปัญหาเนี่ยนะมันมาเยือนเมื่อไหร่นะ มันจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันประดังเข้ามาเลยเดี๋ยวทางนู้นทางนี้โอ้เต็มไปหมดเลย เจอชกหน้าลุมเขาเรียกว่าลุมกระทืบเราอะปัญหาเนี่ยเห็นไหมเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะจิตใจจิตเขาเรียกว่าจิตตก พอจิตตกใจเสียไอ้นู่นก็ไอ้นู่นก็ปัญหาไอ้นี่ก็ปัญหาคนเขาเรียกว่าคนมาพูดข้างๆหูบางทีเขาก็พูดธรรมดาปกติ เรายังมีคิดว่าเขามีปัญหาเลย เพราะโลกจินตนาการมันจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาก็เรียกว่าจิตอ่อนจิตตกกำลังใจไม่ดีพอจะมีจินตนาการเสริมเติมเต็มทำให้เราเกิดความไม่เชื่อมั่นในตัวเองซะแล้วไม่มีความมั่นใจเขาเรียกว่าจิตใจเป๋ไปเป๋มาคนนู้นมาพูดแบบนี้ไอ้คนนี้มาพูดแบบนี้เกิดการลังเลนี่แหละนี่คือปัญหาฉะนั้นการสร้างความสำเร็จมันต้องอยู่ภายใต้ความความลำบากยากเข็น เนี่ยคือนักต่อสู้อะทุกคนเลย ไอ้ที่ประสบความสำเร็จนะ จะเป็นแบบนี้ผมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะโชคดีมีนายทุนใหญ่คอยหนุนหลัง แต่ถ้าเกิดคนที่ต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเอง ต่อสู้วิถีชีวิตด้วยตัวเองทุกมิติด้วยตัวเองเป็นหลัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากตัวเราทั้งสิ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราคนเดียวจะสร้างความสำเร็จสร้างความยิ่งใหญ่ได้ทั้งหมด เป็นเรียกเป็นแค่แกนหลักเป็นเสาหลัก แต่องค์ประกอบของความสำเร็จเนี่ยนะ มันก็ต้องมีอีก มีอีกหลากหลายที่จะมาเติมเสริมเติมเต็มให้กันและกัน เห็นไหมคือวิถีชีวิตคนไม่สามารถที่ยืนอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายได้ มันต้องมีที่พึ่งพิง ไอ้คนนี้มาเติมหน่อยไอ้คนนี้มาเติมหน่อยช่วยเสริมหน่อย เห็นไหมมันจะมีเสริมทีนิดละหน่อย อย่าไปมองว่าคนที่ไม่มีศักยภาพไม่มีความสำคัญเวลาร่วมงานกันนะมันมีความสำคัญอาจจะมากบ้างน้อยบ้างค่าเข้ากันไปเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้นะเส้นทางแห่งความสำเร็จ อย่างเราพื้นๆนี่ มันคงอยู่ไกลเกินฝัน แล้วมันจะเอื้อมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้ามีคำตอบช่วงนี้พักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายเรนอีกครั้งครับ คือหลายคนในเวลาดำเนินชีวิตเวลาการทำงานเนี่ย เวลาล้มเหลวเนี่ยนะ อันดับแรกเลยที่เราจะต้องเขาเรียกว่าโทษก็คือสิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้าง คนแรกเลยเวลาเราทำเพราะเพราะไอ้นี่แหละ เพราะมันมีเรื่องนี้เพราะมีปัญหาแบบนี้ ก็คือไม่ได้โทษตัวเองพูดง่ายๆนะ ไม่ได้มาประเมินตัวเองว่าตัวเองมีความรู้มากน้อยแค่ไหนเวลามีปัญหาแล้วเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หรือไม่ ไม่แก้เลยโทษไว้ก่อน เขาเรียกว่าลูกอีช่างโทษ คือคนที่โทษคนอื่นเป็นหลักโดยที่ไม่ประเมินตัวเอง เป็นตัวตั้งเลยนะ โอกาสประสบความสำเร็จในระยะยาวมีไหมไม่มี เพราะถ้าเกิดเราไม่โทษตัวเองนะคิดว่าตัวเองถูกตลอด เราไม่รู้จักประเมินตัวเอง ไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง เข้าข้างตัวเองตลอด คนแบบนี้ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ เพราะว่าเมื่อเราคิดว่าตัวเองดี perfect แล้ว ก็ก็เลยไม่ได้ไปเรียนเรียนรู้หรือพัฒนาหรือแก้ไขอะไรในตัวเองเลย หรือไม่ได้ไปเติมเต็มอาวุธทางปัญญาอะไรเลยคิดว่าตัวเองเก่งที่ตัวเองแน่เห็นไหม คนแบบนี้นะผมเจอเยอะในสังคมนี้ ในที่สุดก็ไปไม่รอด ไปไม่รอดเลยเพราะว่า ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย ถ้าคุณเก่งไปอย่างนึงบางทีก็งั้นงั้นเนี่ย แต่ไปสมมุติตัวเองว่าตัวเองมีความเก่งโดดเด่นกว่า คนอื่นๆที่ร่วมงานกัน เห็นไหม ถ้าเป็นจริงก็ไม่มีใครว่า ผู้คนยกย่องสรรเสริญนะ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะเราไปคิดเองเองล่ะจบเลยนะ คนที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยไม่เอาดีกว่าคนแบบนี้ เขาเรียกว่าคนได้แต่คุย ขี้โม้โอ้อวด คือพูดมากกว่าทำอ่ะ โอ้พูดได้สารพัดอย่างรู้ทุกเรื่องเหมือนอับดุล เวลางานวัดนะตอนนี้ไม่รู้มีเปล่านะเพราะไม่เคยไปงานวัดสมัยก่อนตอนเด็กๆวัยรุ่นน่ะ เวลาเราไปงานวัดเขาจะ มีอับดุลใช่ไหมเอาภาพคุมหน้าถามอะไรดูหมดตอบได้หมดทุกอย่าง เนี่ย คนประเภทนี้นะ เขาเรียกมิสเตอร์ตอบได้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่อง แต่ลองให้ลงมือปฏิบัติ ไม่ได้อะเฉยเฉย หาเหตุนู่นเหตุนี้มารองรับ แล้วมันจะไปสำเร็จได้ไงนะคนเราเนี่ยบางทีพูดได้นะ ถ้าถ้าเราเป็นอาจารย์หรือครูสอนหนังสือไปอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเอาตำรามาสอน แต่ถ้าเกิดเราเป็นนักบริหารนะมันไม่ใช่อาจารย์อ่ะ คือนักบริหารเราต้องปฏิบัติสิ่งไหนที่พูดออกไป คนข้างล่างต้องนำไปปฏิบัติได้ด้วยตามสมควรนะ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงด้วย เมื่อกี้พูดมาทุกอย่าง เขาเรียกมีแต่จินตนาการ คนที่พูดด้วยจินตนาการทั้งหมดแต่ไม่สามารถเอาไปปฏิบัติได้นะ ล้มเหลวไม่เป็นท่า เวลาก็ผ่านไปเรื่อยก็อย่าไปโทษคนนู้นโทษคนนี้แต่ในที่สุดคือไม่เคยโทษตัวเอง ถ้าโทษตัวเองเมื่อไหร่นะกลับมายอมรับความเป็นจริงเมื่อไหร่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ หมายถึงว่าตัวเราคือด่าตัวเองอะนะ มึงไม่คนที่ไม่มีความสามารถคือด่าตัวเองสักครั้งหนึ่ง เราจะมีความรู้สึกว่าเรากระตุกตัวเอง เออใช่เว้ย ถ้าเรามีความสามารถจริงเราก็รวยไปนานแล้วสิ เห็นไหมไอเดียเป็นเลิศเหลือเกินทุกอย่างเลยแต่จับต้องไม่ได้สักอย่างหนึ่งก็แสดงว่าเราไม่มีความมีความสามารถแต่ไม่สุดไง ฉะนั้นทำอะไรแล้วแต่นะ คุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะ หมายถึงคนทำงานนะไม่รวมถึงระดับพวกอาจารย์สอนหนังสือนะมีอีกอีกประเภทหนึ่ง สอนให้ความรู้เรากำลังพูดถึงคนที่เป็นผู้นำหรือนักบริหารไม่ว่าระดับอะไรก็ตามนะ อย่าเก่งแต่พูดอย่าเก่งแต่นำเสนอ ข้อเสนอหรือทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องให้ผู้คนนำไปปฏิบัติได้ด้วย แต่อย่างน้อยเราต้องทำได้ก่อนเพื่อนแหละใช่ไหม เมื่อกี้โอ้เสนอไอเดียมาตั้งมากมายเลยแต่ตัวเองทำไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้แบบนี้ก็ก็แย่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะองค์กรที่ไม่ใหญ่เนี่ยนะ ถ้าองค์กรใหญ่เนี่ยอีกเรื่องนึงพวกเขามีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มาเยอะแยะเต็มหมดเลยทุนเขาเยอะก็สามารถที่จะจ้างบุคลากรที่มีความสามารถแต่ละฝ่าย ไอ้ที่พูดกันทุกวันปากกระฉีกเนี่ยแล้วองค์กรใหญ่ๆไม่ต้องมาดูรายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะเขารวยยี่สิบห้าชั่วโมงอยู่แล้ว ไม่